โอเคพี่น้องเดี๋ยวบาโตเดี๋ยวบาโตจะทดลองให้พี่น้องเบิ่งนำกันกันก่อนพี่น้องเอ้ยบาโตก็บ่เคยลองจักเทื่อเดี๋ยวบาโตจะลองเฮ็ดเบิ่งว่าเป็นหรือว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะลองเบิ่งก่อนฮู้แม่นใจพี่น้องเอ้ยบาโตก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนี่นี่โอ้พี่น้องเอ้ยบาโตก็หาก็เคยเห็นเป็นเครื่องบดแบบโบราณเป็นเทื่อทำอิฐเลยเด้พี่น้องเอ้ยแต่ก่อนบาโตเห็นนี่เห็นแต่เขาเจ้าแยกเป็นชิ้นส่วนออกมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าจะยังใช้งานอยู่พี่น้องเอ้ยบาโตก็คิดว่ามันมันยุคสมัยการใช้งานของมันไปแล้วแต่ว่ายังอยู่พี่น้องเอ้ยยังใช้งานอยู่โอ้พี่น้องมีอันนี้นำบาโตก็บ่ฮู้ชื่อว่าชื่อในว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเห็นเขาเจ้าเอาไปใส่เอาตัวเอียนเด้นี่พี่น้องไปใส่เอาตัวเอียนแต่ว่าบาโตก็บ่ฮู้ชื่อว่ามันชื่อว่าแนวใดเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันเลยทางนี้ส่วนหลายเขาเจ้าปลูกขิงหลายเด้พี่น้องเอ้ยทางนั้นปลูกกว้างขนาดเลยหลายหลายเจ้ามาปลูกนำกันอยู่ทางนี้พี่น้องสบายดีสบายดีทีนี้เนี่ยเราก็มาพบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบกันอยู่ที่บ้านบ้านกลางดอยแบบนี้เลยพี่น้องบ้านกลางดอยอยู่ทางล่างบาโตนี่ก็เป็นบ้านกลางดอยเล็กๆอันนึงที่อยู่ที่อยู่ในกลางดอยแบบนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่ามีคนอยู่บ่หรือว่าเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยเป็นบ้านของชนเผ่าม้งพี่น้องหลังจากที่ว่าเราไปบ้านนั้นมาแล้วพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้บาโตก็พาพี่น้องมาอีกบ้านนี้อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บาโตก็ยังบ่ทันได้พาพี่น้องมาจักเทื่อเลยพี่น้องมื้อนี้บาโตก็มีโอกาสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บาโตก็มีโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยจะเป็นแบบใดนั้นเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันเลยทางนี้ส่วนหลายเขาจะปลูกขิงหลายเด้พี่น้องเอ้ยทางนั้นปลูกกว้างขนาดเลยหลายหลายเจ้ามาปลูกนำกันอยู่ทางนี้พี่น้องโอ้โหคักเด้พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านบ้านอยู่กลางดอยเป็นนี้คักเด้พี่น้องมีประมาณจากราคาพี่น้องเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันเลยบาโตเคยมาเทื่อนึงแล้วแต่ว่าบ่ได้เข้าไปในบ้านเขาก็จะพี่น้องเอ้ยมาลิ้นน้อยนึงอยู่ทางนี้แล้วก็ได้เมื่อมีกุมาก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 หยังพี่น้องเอ้ยบาโตก็จื้อไปได้มาขอนำพี่น้องเอ้ยก็มาขอนำเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไกลๆกันก่อนเดี๋ยวบาโตจะพาพี่น้องลงมาทางใต้นิดนึงกันก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเถอะแต่ว่าเขาเจ้าอยู่เรือนก็ต้องขออนุญาตเขาเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้โหเป็นบ้านอยู่กลางป่าไม้สักแบบนี้เลยพี่น้องสุดยอดแฮง ทางที่จะไปขุดขิงก็อยู่ทางนั้นเด้พี่น้อง ขิงเขาเจ้าหลายขนาดเลย โอ้สรุปเลยเขาเจ้าบ่ได้อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบ่ได้อยู่บ้านเขาเจ้า อาจจะกลับไปพักผ่อนไปเกี่ยม อ่าแนวอื่นอยู่บ้านพุ่นยังบ่ทันได้มาเด้อ นี่เลย มีของหมูนำพี่น้องเดี๋ยวประตูจะพาพี่น้องไปเบิ่งของหมูของเขาเจ้ากันก่อน นี่เลยของหมูของเจ้า ของหมูยังใหม่ๆอยู่อาจจะยังมีหมูอยู่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เป็นของหมูคือกัน ผ่านไปแล้วพี่น้องของหมูสองบอน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอีกกันก่อน อันนี้ก็จะเป็น ลบไก่ของเจ้าพี่น้องเอ้ย เป็นลบไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูโอ้อยู่พี่น้องอยู่แบบนี้ก็ถือว่าม่วนเด้พี่น้องมีเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำ ก็ถือว่าม่วนแฮง นี่พี่น้องลบไก่ของเจ้าก็ประมาณนี้เลย ไก่ของเจ้าหลายขนาดเลยพี่น้อง ไก่ไก่ก็มีแต่ไก่งามๆไก่พีๆเด้พี่น้องทางนี้ เป็ดมีเป็ดนำ โอ้มี อันนี้ก็คือจะ ปั่นเขาแบบทันสมัยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวประตูจะพาพี่น้องมาเบิ่งเว็บเขาเจ้า เครื่องปั่น เปื้อนปั่นอาหารแบบโบราณดั้งเดิมกับแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่เลย แบบนี้เด้พี่น้องเอ้ยบ่โตก็บ่เคยเห็นเคยเห็นแต่ว่าเขาเจ้าทอดมาแล้วเป็นเห็นแต่ชิ้นส่วนของมันซื่อๆแต่ว่าบ่เคยเห็นเขาเจ้าประกอบ โอ้เอาถ้าว่าเขาจะบดสลีก็เอาสลีใส่ใส่ในนี้พี่น้องเอ้ยใส่แล้วก็ปั่นบดแบบนี้เลย คักเด้พี่น้องเอ้ย บ่โตก็อยากเห็น อยากเห็นแต่โดนแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่โตก็บ่เคยเห็นแบบเขาเจ้าประกอบกันแบบนี้เคยเห็นแต่ว่าเขาเจ้าเอา แยกชิ้นส่วนออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่โตก็บ่เคยเห็นแบบนี้วันนี้บ่โตมาเห็นแล้วพี่น้อง เป็นแบบนี้เลย โอ้โห เป็น อ่าร่องรอยประวัติศาสตร์แบบโบราณเด้พี่น้อง ก็จะเห็นแบบใดวะพี่น้อง <laughs> บ่โตก็บ่ฮู้เด้นี่ ว่าเนียนๆอยู่ ก็จะจะตั้งเสาไว้แบบนี้พี่น้องตั้งเสาไว้สองต้นแล้วก็ ทางนี้ก็แบบนี้เลย อาจจะจับแล้วก็ดึงมุมดึงดึงให้มันมู ปิ้นปิ้นให้มันปั้นให้มันมุนหมดเลยพี่น้องเลยก็น่าจะประมาณนี้ เครื่องปั้น ปั้นข้าวแบบโบราณ โอ้แบบนี้พี่น้อง มุนมาทางนี้เมื่อกี้ว่าตัวมุนไปทางนั้นมันก็เลยบ่ได้ เดี๋ยวว่าตัวจะลองให้เบิ่งกันก่อน โอเคพี่น้องเดี๋ยวว่าตัว เดี๋ยวว่าตัวจะทดลองให้พี่น้อง เบิ่งนำกันกันก่อนพี่น้องไงว่าตัวก็บ่เคยลองจักเทื่อเดี๋ยวว่าตัวจะลองเฮ็ดเบิ่งว่าเป็นหรือว่าบ่เป็นพี่น้องไง เดี๋ยวจะลองเบิ่งก่อน มุนเล่นได้พี่น้องว่าตัวก็บ่เคยเห็นก็จะเฮ็ดนี่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่โตก็หาก็เคยเห็นเป็น เครื่องบดแบบโบราณเป็นเทื่อทวีตเลยเด้พี่น้องเอ้ยแต่ก่อนบ่โตเห็นนี่เห็นแต่เขาเจ้าแยกเป็นชิ้นส่วนออกมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าจะยังใช้งานอยู่พี่น้องเอ้ยบ่โตก็คิดว่ามันหมดยุคสมัยการใช้งานของมันไปแล้วแต่ว่ายังอยู่พี่น้องเอ้ยยังใช้งานอยู่ จะเอาเฮ็ดเป็นหางแบบนี้แล้วก็เอาเชือกมัดจ้องมาแล้วก็ตึงทางนั้นได้พี่น้องเอ้ยคันเป็นสมัยก่อนนี้ ผู้เป็นแม่เลี้ยงอยู่เรือนเป็น ผู้เป็นเมียนี่จะ กล่อมลูกเจียลูกไว้แล้วก็มาหมูมาบดอันนี้แล้วผู้เป็นผัวก็ไปหาอยู่หากินเลยพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดหาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน อันนี้ก็คือ อ่างน้ำของเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าจะเฮ็ดอ่างน้ำไว้แบบนี้เลย โอ้พี่น้องคักขนาดเลย ทางนั้นก็จะมีน้ำอ้อยนำเด้พี่น้อง เดี๋ยวบ่ตัวจะขออนุญาตเข้าไปในนั้นกันก่อนพี่น้อง โอ้มีเครื่องปลูกเครื่องฝังนำพี่น้องเอ้ย สลีแล้วก็ สลีก็ตัวยังบ่ตัวก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ตัวก็บ่ฮู้ชื่อคือกัน แต่จะปลูกสลีไป เก็บเอาแนวสลีไว้สะสมแล้วก็หมดฤดูกาลปลูกมาก็จะเอาไปปลูกเลยเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือจังที่จังปั้นเขานั่นเองพี่น้องเอ้ยเอามาปั้น โอ้พี่น้องเขาจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อยู่แบบธรรมชาติแบบนี้เลยพี่น้องอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้เลย ส่วนเฮือนนั้นนี่ก็เป็นเฮือนสองชั้นพี่น้อง โอ้โหอันนี้ก็คือโลเป็ดของเจ้า ซึ่งเขาเจ้าไปเอาน้ำนะจะไปทางนั้นพี่น้อง อาจจะลงไปทางนั้น ลงไปหาน้ำอาจจะไปทางนั้นเลย มีส่วนมาสั่งแบบนี้เลย ไก่เขาเจ้าก็ไล่ขนาดเลยพี่น้องเลย อันนี้ก็มีอีกลูกไก่นึงอยู่นี่พี่น้อง เขาเจ้าก็อาจจะไปบ้านแล้วก็อีกประมาณสองสามมือหรือว่ามือหนึ่งสองมือหรือว่าคืนหนึ่งสองคืนเขาเจ้าก็จะมาเกลือคืนหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ สรุปแล้วมีตุ๊บหนึ่งสอง สามสี่ห้าโอ้พี่น้อง เป็นหมู่บ้านแต่ได้พี่น้องเอ้ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆอยู่นี้เลย มีห้า มีห้าครัวเรือนพี่น้องเอ้ย อยู่นี้มีห้าครัวเรือนแล้วก็ ไก่นี่หนึ่งสอง สามสี่ ห้าพี่น้องเอ้ยแล้วไก่ก็ห้าแล้วก็ของหมูนำ โอ้ยองหลายขนาดเลย อยู่แบบนี้ก็ถือว่า ดีขนาด ตัดจากอ่าโลกภายนอกไปเลยพี่น้องเอ้ยมาอยู่วันนี้ก็ถือว่า ม่วนเด้พี่น้อง วันนี้ก็จะเห็นเป็นประตูให้ไกลเข้าไปแล้วก็อัดไว้ทางนี้นี้เลย ประมาณนี้เลยพี่น้อง ไก่เขาเจ้าก็ไล่ เป็ดก็ไล่พี่น้องเลยแต่ว่าบ่เห็นอย่างเดียวก็คือหมูพี่น้องอาจจะไป หาอยู่หากินบ่ทันมาเด้อ ไปหากินบ่ทันมาเด้อ ประมาณนี้เลยบรรยากาศในบ้าน ฟืนก็มีพี่น้องเลย บ่ว่าจะเป็นฟืนหรือว่าน้ำเขาเจ้าก็เตรียม มีพร้อมหมดพี่น้องเลย โอ้ลบไก่มีหกอันพี่น้องเลย ผู้ที่ว่ามา ตั้งสนามอยู่นี่ก็คือคนทางบ้าน บ้านพระสางนั่นเองพี่น้องเลย อยู่บ้านพระสางมาตั้งสนามอยู่นี่ โอ้อยู่นี่ก็มีเส้นทางนึงอยู่มานี้เป็นทางแยกเข้ามาในนี้เลย แล้วก็ผ่านมาที่หมู่บ้านเขาเจ้านี้ แล้วก็ไปตามทางนี้เลยพี่น้องเลยทางเขาเจ้า น่าจะไปทางคิงหรือว่าไป อ่า ทางคิงหรือว่าไปทางเครื่องอยู่ทางนั้นพี่น้องเลย ทางมันหรือว่าทางคิงนี่แหละบ่รู้ก็บ่ฮู้ปานใด ถ้าว่าเรามาในฤดูฝนนี่เขาเจ้ามาในฤดูที่ว่าเขาเจ้ายังเฮ็ดเวียกอยู่นี่เราจะได้พบพ้อกับประชาชนที่ว่ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่พี่น้องเอ้ยมาได้มาลิ้นมาม่วนนำเขาเจ้านี่โอ้โหอันนี้ก็ยังมีอีกเฮือนตูมหลังนึงอยู่ทางนี้ถือว่าคักเด้พี่น้องเอ้ยตามที่บ่าวโตเบิ่งนี่คักเด้พี่น้องอยู่อยู่แบบนี้นกไก่เขาเจ้าก็หลายพี่น้องเอ้ยของหมูก็หลายโอ้พี่น้องมีอันนี้นำบ่าวโตก็บ่ฮู้ชื่อว่าชื่อในว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเห็นเขาเจ้าเอาไปใส่เอาตัวเอี้ยนเด้นี่พี่น้องไปใส่เอาตัวเอี้ยนแต่ว่าบ่าวโตก็บ่ฮู้ชื่อว่ามันชื่อว่าแนวใดนี่เลยเป็นรูเป็นปล่องเข้าไปแบบนี้นี่เลยบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าก็ใช้ได้อยู่หรือบ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าวโตก็บ่ฮู้คือกันคักเด้พี่น้องเอ้ยบ่าวโตก็บ่เคยไปลองใช้จักเทื่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าจะเอาเหยื่อหรือว่าเอาหยังใส่พี่น้องเอ้ยว่าใส่แบบใดบ่าวโตก็บ่ฮู้เทื่ออยู่ในกลางป่าไม้สักแบบนี้เลยพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั้นเราก็มาแวะชมวิถีบ้านของชนเผ่าม้งกันแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวโตก็บ่คิดบ่ฝันเลยว่ามื้อมื้อนี้สิได้เห็นแบบเครื่องบดเครื่องหรือว่าเครื่องโม่แบบโบราณพี่น้องเอ้ยเคยเห็นแต่ว่าเขาเจ้าถอดเอาชิ้นส่วนนั้นออกมาแล้วแต่ว่าบ่คิดบ่เห็นว่าบ่เคยคิดว่าสิได้เห็นในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ้านนี้ก็ถือว่าบ่าวโตก็ตั้งความหวังไว้แต่โดนเลยพี่น้องเอ้ยอยากพาพี่น้องมาแต่โดนแล้วแต่ว่าบ่าวโตบ่มีโอกาสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นั้นบ่าวโตก็มีโอกาสมาได้พาพี่น้องมาแล้วเดี๋ยวบ่าวโตก็ได้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโตจะได้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันได้ไหมในมื้อหน้า อี พี หน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้นั้นสบายดี